หนึ่ง
ครับผม ต่อไปก็จะเป็นกติกาและเกณฑ์ในการให้คะแนนของประเภท วินเทจนะครับวินเทจวินเทจก็เหมือนเดิมนะครับให้ผู้เข้าแข่งขันตัดผมบนเวทีเท่านั้นใช้เวลาในการแข่งขันสิบห้านาทีแต่งกายตามสไตล์นะครับ ใช้นายแบบหรือนางแบบก็ได้นะครับผม ห้ามเตรียมผมไว้ก่อนหากตรวจพบคุณจะได้นั่ง นั่งพักสิบนาทีไม่จำกัดสิทธิ์ว่าเป็นนายแบบหรือนางแบบ ใส่ชุด ผู้เข้าแข่งขัน รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะครับผมชุดนายแบบนางแบบหรือค่าตัวนางแบบนะครับสามารถทำข้อหกนะครับข้อหกต้องฟังดีๆนะครับผมสามารถทำสีผมด้านบนได้หนึ่งสีให้ใช้สีของโรแลนด์เท่านั้นห้ามใช้สีสเปรย์ ฉีดน้ำ บนผม แบบเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกิด ก่อนเริ่มการแข่งขันห้ามเซตผมมาก่อนแข่งขันนะครับนี่คือกติกาของข้อหก ข้อเจ็ดผู้เข้าแข่งขันใช้อุปกรณ์ของซิลด้าหรือโวก และใบมีดโกนดอกโก้เท่านั้น ข้อแปดชุดอุปกรณ์ผ้าคลุมอะไรต้องเป็นของซิลด้า เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ฟังดีๆนะครับต่อไปเป็นการเกณฑ์ การตัดสิน เกณฑ์การตัดสินจากคณะกรรมการหนึ่ง กรอบผมที่กันต้องมีความขาวนวลกลืน และการเก็บรายละเอียดที่สวยงามชัดเจน สอง การแต่งกาย และการจัดทรงผมของนายแบบหรือนางแบบ สาม การกันขอบเซาะร่อง สวยงามตามสไตล์วินเทจนะครับนี่คือ ตัดสินของกรรมการเกณฑ์การให้คะแนนจะนะครับเกณฑ์การให้คะแนนจะมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง ขาวนวลกลืนหกสิบคะแนน สอง กันขอบซ้อร่องยี่สิบคะแนน สาม เซตทรงและภาพรวมของ ทรงผมยี่สิบคะแนนคือภาพรวมเสื้อผ้าหน้าผม นะครับ และจะย้อนกลับไปข้อหกว่าการทำสีนะครับสามารถทำสีด้านบนได้หนึ่งสีคือถ้าคนไหนทำมาครับงานภาพรวมของคุณก็จะโดดเด่นนะครับสวยงามขึ้น แต่คนไม่ทำสีก็มีเป็นภาพรวมก็จะเป็นคะแนนภาพรวมนะครับ แต่ทำได้หนึ่งสีนะครับดูกติกาของข้อหกด้วยนะครับ นี่คือประเภทของ วินเทจ ต่อไปเป็นประเภท fast fade นะครับประเภทนี้